เกมยุบสภาของพรรคเพื่อไทย ความชั่วร้ายครั้งใหม่ของการเมืองไทย ธาตุแท้ของพรรคเพื่อไทยถูกประจานต่อหน้าสังคม เมื่อเร่งรีบทูลเกล้าถวายคำแนะนำยุบสภา ทั้งที่สภายังทำงานได้ เพียงเพื่อสกัดไม่ให้อนุทิน ชาญวีรกูล ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี การเคลื่อนไหวนี้มิได้สะท้อนความจำเป็นของประเทศชาติ แต่คือการใช้กติกาเป็นอาวุธสกปรก ปิดทางคู่แข่ง และที่ร้ายแรงยิ่งกว่า คือการทำให้สิ่งที่ควรอยู่เหนือความขัดแย้ง ถูกดึงลงมาอยู่ในเกมการเมืองอย่างไม่สมควร การเมืองไทยไม่เคยหยุดผลิตรอยแผลใหม่ ทุกครั้งที่สังคมคิดว่ากำลังก้าวข้าม เรากลับถูกดึงย้อนกลับไปสู่ความจริงอันโหดร้ายว่า อำนาจมักถูกใช้เพื่อปิดทาง มากกว่าที่จะเปิดทาง ประวัติศาสตร์จึงเต็มไปด้วยการตัดตอน มากกว่าการปล่อยให้กติกาได้ทำงานจนสุดทาง หลักฐานเพิ่งปรากฏชัด พรรคเพื่อไทยโดยภูมิธรรมเวชยชัย ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี ได้ทูลเกล้าถวายคำแนะนำยุบสภาไปแล้วเมื่อวันที่ 2 กันยายน ทั้งที่สภายังทำงานต่อได้ และเมื่อมติของพรรคประชาชน ประกาศสนับสนุนอนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรีในวันถัดมา ยิ่งตอกย้ำว่าการยุบสภาครั้งนั้นมิใช่เพราะประเทศถึงทางตัน แต่คือการปิดทางไม่ให้คู่แข่งก้าวขึ้นมา นี่ไม่ใช่การหาทางออก แต่คือการสร้างทางตัน กติกายังเดินต่อได้ กระบวนการสภายังทำงานได้ แต่เพื่อไทยกลับเลือกจะหยุดทุกอย่าง ด้วยการหยิบการยุบสภา ซึ่งควรเป็นมาตรการสุดท้ายของระบบ มาใช้เป็นอาวุธเฉพาะหน้า หากการตัดสินใจครั้งนี้ถูกบันทึก มันจะไม่ใช่เพียงการสะดุดของรัฐบาล แต่คือความชั่วร้ายครั้งใหม่ของการเมืองไทย ที่ทำให้ทั้งระบบสั่นคลอน และทิ้งตราบาปให้พรรคเพื่อไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การยุบสภาเป็นพระราชอำนาจ แต่กระบวนการเริ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการทูลเกล้าถวายคำแนะนำจากนายกรัฐมนตรี และในกรณีนี้ผู้ทำหน้าที่คือภูมิธรรมเวชยชัย ในนามรักษาการนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีพระบรมราชวินิจฉัยเช่นไร ความรับผิดชอบย่อมตกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยโดยตรง เนื่องจากเป็นผู้เลือกเดินหมากนี้ ทั้งที่สภายังสามารถทำงานต่อได้คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่ายุบได้หรือไม่ แต่คือยุบด้วยเหตุผลใด หากเหตุผลไม่สะอาดเพียงพอ การถวายคำแนะนำก็เท่ากับเป็นการบิดเบือนการยุบสภา ซึ่งควรเป็นทางออกสุดท้ายของระบบ ให้กลายเป็นเครื่องมือการเมืองของพรรคมากกว่าการตัดสินใจเพื่อประเทศชาติ ความย้อนแย้งของพรรคเพื่อไทยปรากฏชัด พรรคที่เคยอ้างประชาธิปไตยเพื่อสร้างความชอบธรรม วันนี้กลับเป็นผู้ทำลายมันด้วยมือตนเอง การเลือกทูลเกล้าถวายคำแนะนำยุบสภา ทั้งที่เสียงข้างมากกำลังจะปรากฏในสภา คือหลักฐานว่าเพื่อไทยไม่ยอมรับผลลัพธ์ที่ไม่เข้าทาง และพร้อมใช้ทุกวิถีทางเพื่อปิดประตูใส่คู่แข่ง นี่จึงไม่ใช่เพียงความย้อนแย้ง แต่คือการหักหลังต่อกติกาที่ตัวเองเคยหยิบมาเป็นเกราะบังหน้า และเมื่อหน้ากากถูกฉีกออก สิ่งที่เหลือให้สังคมเห็นคือพรรคเพื่อไทยไม่ได้ยืนข้างประชาชน หากแต่ยืนข้างเกมอำนาจของตัวเอง ข้อแก้ต่างที่พรรคเพื่อไทยยกขึ้นคือ การยุบสภาเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ แต่ต้องย้ำชัดว่าสิทธิกับความชอบธรรมไม่ใช่สิ่งเดียวกัน กฎหมายอาจเปิดทางให้ทำได้ แต่ถ้าเจตนาเบื้องหลังไม่สะอาด การใช้สิทธินั้นก็กลายเป็นการฉวยกฎหมายมาบิดเบือน เพื่อผลประโยชน์เฉพาะหน้า ไม่ใช่การตัดสินใจเพื่อประเทศชาติ และเมื่อพอมติของพรรคประชาชนถูกประกาศในวันถัดมา ยิ่งตอกโปงว่าการยุบสภาที่ทำไปล่วงหน้าเมื่อวันที่ 2 กันยายน ไม่ใช่ความจำเป็นของชาติ แต่เป็นเพียงแผนเอาตัวรอดของพรรคที่กลัวเสียอำนาจ สิ่งที่อันตรายกว่านั้นคือ หากเหตุผลในการยุบสภาไม่สะอาดพอ การทูลเกล้าถวายคำแนะนำย่อมถูกมองเป็นว่าการดึงสถาบันซึ่งควรอยู่เหนือความขัดแย้งเข้ามาอยู่ในเกมโดยไม่จำเป็น ภาพนี้ไม่เพียงทำให้พรรคเพื่อไทยสูญเสียศรัทธา แต่ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบโดยรวม เพราะทำให้เกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่ควรเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประเทศ ถูกบดบังด้วยเกมอำนาจของพรรคหนึ่ง นี่คือบาดแผลที่ใหญ่เกินกว่าพรรคเพื่อไทยจะรับผิดชอบลำพัง เพราะความเสียหายไม่ได้อยู่ที่ตัวพรรคแต่สะเทือนไปถึงความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยทั้งหมด เมื่อภาพทั้งหมดถูกต่อเรียงกัน ไม่มีสิ่งใดให้พรรคเพื่อไทยอ้างได้อีก การตัดสินใจทูลเกล้าถวายคำแนะนำยุบสภา ทั้งที่สภายังทำงานได้ ไม่ใช่การหาทางออก แต่คือการหยุดกระบวนการเพียงเพื่อปิดทางไม่ให้คู่แข่งก้าวขึ้นมา นี่คือการเมืองที่เปลือยตัวเองจนหมด พรรคเพื่อไทยที่เคยอ้างประชาธิปไตยเพียงเพื่อสร้างความชอบธรรม สุดท้ายกลับฉีกมันด้วยมือตัวเอง และที่ร้ายแรงยิ่งกว่าคือ พร้อมจะดึงสถาบันที่ควรอยู่เหนือความขัดแย้ง ลงมาในเกมเพื่อตอบสนองผลประโยชน์เฉพาะหน้า ทั้งหมดนี้คือความชั่วร้ายครั้งใหม่ของการเมืองไทย ความชั่วร้ายที่ไม่ได้เกิดจากการต่อสู้ตามคลองรอง แต่จากการเลือกทางที่ทำลายศรัทธาของประชาชน และตราบาปนี้จะติดตามพรรคเพื่อไทยไปอีกนาน แม้วันหนึ่งจะพยายามกลับมาอ้างคำสวยหรูเรื่องประชาธิปไตยก็ตาม